You're listening to Line Developers Podcast.
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINE Developer Podcast นะครับ คุณอยู่กับแทนวลิตวันวิทู Developer Relation จาก LINE ครับ
และผมจิรวัฒน์ การันวิทยาการ Tech Evangelist จาก LINE ประเทศไทยครับ
และบีค่ะมณีวัน Community Manager จากทีม Developer Relation LINE ประเทศไทยค่ะ ก็ EP ที่แล้วนะคะ ทุกคนเราคุยกันไปแล้วเนาะกับผู้ชนะนะคะการแข่งขัน
อืม
LINE Hack 2023 ในประเภท General Public นะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้พี่ตีพี่แทน
อืม
เราจะมาคุยกับผู้ชนะของประเภท Student กันบ้าง มาคุยกับน้องๆนักศึกษากันบ้างนะคะ
อ่า
ว่า solution ที่เขาเอาชนะใจกรรมการมาเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
นะคะ นั่นก็คือทีม Shon-ma นั่นเองเขามาใน solution เป็นระบบ
โอ้
dating พี่ติพี่แทนเป็น dating ที่
เฮ้ย
ว้าว
จะมาช่วย closing the distance
ครับ
เวลาเรา
อืม
ไปร้านกินดื่มหรือเรียกง่ายๆร้านเหล้านั่นแหละ
<laughs>
ก็ เราเข้าไปอยู่ในระยะของร้านแล้วเนี่ยนะคะเขามีทั้ง beacon ที่จะจับสัญญาณว่าเราเข้าไปอยู่ในพื้นที่นั้นแล้วนะคะ
อืม
โดยที่เราเนี่ยสามารถสร้างโปรไฟล์ตัวเองขึ้นมาได้ ระบุความสนใจได้ว่าเรารูปหน้าตาเป็นยังไง เพศอะไรสนใจเพศไหนอะไรอย่างนี้ได้อย่างนี้เลย
ครับ
แล้วก็
อืม
สามารถค้นหา
อืม
เพื่อนนะจะหนุ่มสาวก็แล้วแต่ที่เราสนใจเนี่ยรอบๆตัวได้
<laughs> ครับ
ว่าใครอยู่ในบริเวณนั้นบ้าง
อืม
นี้ถูกใจ คนไหนโดนใจอยากคุยก็สามารถทักไปคุยได้ผ่านแชทใน้ลิฟต์
โอ
นี้เลยแล้วก็ถ้
สุดยอด สุดยอด ครับ
าแบบมีการแบบแอดไปแล้วไม่คุยกัน เอ๊ะเขาอาจจะไม่สนใจเรา
อืม
ระบบก็จะลบข้อความให้ด้วยภายใน 20 นาทีนะคะ
อ่า
แล้วก็ยังมีฟีเจอร์อื่นอีกมากมาย เดี๋ยวรอให้เขาเล่าให้ฟังกันดีกว่า นะคะถ้าเกิดพร้อมกันแล้วขอเสียงปรบมือให้กับทีม
ครับผม
Shon-ma จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
เย
เย้
้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนแนะนำตัวกันก่อนครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงเรียนที่ไหนบ้างนะครับ เชิญเลยครับทีม Shon-ma ครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อลิตเติ้ลนะครับณพันธ์โชติช่วงนภา ตอนนี้เรียนอยู่วิศวะจุฬาครับ
สวัสดีครับ ชื่อภูนะครับภูริศเจริญกุล ตอนนี้เรียนอยู่บัญชีจุฬาครับ ไอทีครับ
สวัสดีครับชื่อคิมนะครับวัฒนาสุขมงคลวัฒนาก็เรียนบัญชีไอทีครับ
สวัสดีครับ ชื่อเติ้ลครับ ธนบดีเหลืองอัศนาทิพย์ครับ ตอนนี้เรียนอยู่วิศวะจุฬาครับ
สวัสดีครับ ชื่อตั้มครับ กิติภพวิธิกิจจา ตอนนี้เรียนอยู่ วิศวะจุฬาครับ
โอเค ก็ทุกคนอยู่ที่จุฬาหมดเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้เข้าใจว่าเมื่อกี้เห็นมีหลายคณะเนาะน้องๆมาจากหลายคณะเลย มีทั้งบัญชีวิศวะนู่นนี่นะครับผมอยากจะรู้ว่าเฮ้ยจุดเริ่มต้นที่เรารวมตัวกันได้เนี่ยแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือว่านัดเจออะไรกันยังไงแบบเพื่อรวมตัวแล้วก็ส่งทีมเข้าประกวดเนี่ยอยากจะให้ ทีม Shon-ma นี้แชร์เจอร์นี่ให้ฟังหน่อยครับ
ครับก็ทีมเรามาจากการชวนเพื่อนของเพื่อนกันเป็นทอดๆครับคือเริ่มจากคิมกับภูเขาสนใจงานแข่งนี้ครับแต่ว่าเขายังขาดตำแหน่ง
อืม ครับ
dev ไปก็เลยมาชวนผมครับ แล้วผมก็ไปชวนเติ้ลแล้วเติ้ลก็ชวนตั้มมาอีกทีหนึงครับจนครบทั้งห้าคนครับ
อ่าโอเค แล้วอยากจะถามต่อครับก็คือพอมารวมตัวกันแล้วเนี่ยแสดงว่าคิมกับภูสนใจแสดงว่าอาจจะเริ่มไอเดียมาจากสองคนนี้ป่ะไม่แน่ใจอยากจะรู้ว่าเบื้องหลังในการทำ Shon-maขึ้นมาเนี่ยทำไมเราถึงเลือกทำ dating อยากจะแก้ปัญหาเรื่องนี้เออ
ก็ ตัวเพลงนี้มันเป็นแบบประสบการณ์โดยตรงของผมเลยครับก็คือเหมือนกับว่าวันนั้นผมไปร้านกินดื่มกับเพื่อนครับแล้วก็
ครับ อืม
แบบว่าเพื่อนเนี่ยอยากเข้าไปคุยกับโต๊ะอื่นแต่ว่าไม่กล้าแล้วก็ แบบว่าเวลาเราไปร้านกินดื่มเนี่ยแบบปกติคนเขาจะแบบว่าลุกมาเดินกันมาชนแก้วกันแบบก็ช่วงดึกๆหรือว่าแบบประมาณ5
อืม
ทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้ก็เลยคิดว่า มันก็ยังมีแกลบอยู่ช่วงก่อนหน้านั้นที่แบบว่าเราแบบอาจจะต้องไปเอาโต๊ะตั้งแต่2
อืม
ทุ่มอะไรอย่างนี้ ก็เลยคิดว่าช่วง
ครับ
gap ตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะสามารถแบบมี opportunity ที่จะเกิดบางอย่างเกิดขึ้นอะไรได้อย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกที่จะทำเพลงเป็นเพลงนี้ครับ
อืมประสบการณ์ตรง
ระหว่างรอนะหาอะไรทำแสดงว่าน้องๆนี่ ต้องมีประสบการณ์ไปเอาโต๊ะให้เพื่อนก่อนแล้วรอนานแล้วเหงา
<laughs> จริง
ต้องหาอะไรทำนิดนึงนะคะ ต่อไปเลยงั้นเดี๋ยวเมื่อกี้มีเกริ่นไปแล้วว่า ฟีเจอร์ของ Shon-ma ทำอะไรได้บ้างอยากให้เล่ารายละเอียดฟีเจอร์ทั้งหมดให้ฟังหน่อยค่ะว่า Killing Feature เด่นๆของทีมเราเนี่ยมีอะไรบ้างสามารถทำอะไรได้บ้างลองให้คนได้จินตนาการดูนิดนึงว่าถ้าเราทำอะไรผ่านไลน์ได้บ้าง
อืม
โอเคครับก็เข้ามาถึงตัว Killing Feature ของเราเนาะ
ครับ
ก็แบบว่าอย่างที่เพื่อนผมเกริ่นไปตอนแรกอะครับก็แบบที่ว่าเราไปคุยในร้านเหล้าถูกไหมฮะเราจะทำยังไงให้คนแบบกลับมาเจอกันได้แบบ ว่ามันอยู่ในแค่ร้านเหล้าเนี่ยถ้าใช้ Tinder เนี่ยมันก็คงจะแบบว่าเออมัน area มันกว้างไปแล้วมัน range มันกว้างไปก็คงจะไม่เจอกันเราก็เลยแบบ ด้วยการที่ใช้
อืม
beacon ด้วยอะไรด้วยมันก็เลยเอามาเป็นตัว Shon-ma ตัวเนี้ยฮะแบบคล้ายๆกับ Tinder แต่ว่าใช้ beacon ครับ ในตัวนี้ ส่วน killing feature ของเรานะครับก็จะแบบว่าคือเราเนี่ยเน้นว่าคนเนี่ยต้องกลับเข้าไปสู่โลกความเป็นจริงครับก็คือแบบเขาต้องไปเจอกันในร้านเหล้าอะแหละแต่ว่าอาจจะอยู่โต๊ะที่มันไกลกันมากๆอาจจะแบบไม่ได้โคจรมาเจอกันแบบเดินเดินไปเจอกันขนาดนั้นเราก็เลยสร้างเป็นแอปตัวนี้มาคือแบบว่าไอตัวแชทอะครับ ก็คือ
อืม
มันจะอยู่ได้แค่สมมติว่าถ้าเรา match กันแล้วใช่ไหมเหมือนใน Tinder เราก็จะดองไว้เป็นแบบล้านปีแต่ว่าเราจะเหลือแค่20นาทีครับถ้าไม่คุยกันประโยคแรกเนี่ยเราก็จะออกไป แต่ว่าถ้าเราคุยกันแล้วเนี่ยก็จะอยู่ได้แค่1วันฮะก็เท่ากับว่ายังไงก็ต้องบีบให้เขามาเจอกันอยู่ดีใช่ตรงนี้แล้วก็ในนั้นนะครับก็จะมีแบบว่ามอบให้คุณนะฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยก็คือแบบว่าเราจะทักเข้าไปหาใครสักคนเนี่ยแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ซื้อเครื่องดื่มให้เขาเลยมันก็
อืม อืม
เป็นการเปิดตัวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
คครับ
<laughs> ใช่เราก็เลยเพิ่มเครื่องดื่มเข้าไปครับก็จะแบบว่าเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับทางร้านด้วยใช่ตรงนี้แล้วก็มี
อืม
popularity ครับอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นฟีเจอร์ที่แบบว่าเอามาเฉพาะเลยว่าแบบเราอยากทำความรู้จักกับคนเนี้ยแต่ว่ากลยุทธ์ในการเข้าไปหาเขาเนี่ยเราควรจะเข้าไปหาเขาดีไหมเขากำลังฮอตฮิตอยู่หรือเปล่าหรือเขากำลังคุยกับใครอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยครับทำให้แบบว่าคนได้รู้จักกันมากขึ้นครับนี่จะเป็น killing feature ของเราคร่าวๆครับ
อ๋อก็นอกจากจะสามารถคุยได้แล้วยังสามารถซื้อเหล้า
อืม
อืม
ซื้อเครื่องดื่มเปย์ได้ด้วย
ใช่ครับ
สุดยอด
โอเค เครื่องดื่มใดๆก็ได้นะคะจริงๆแล้ว
<laughs>
ครับ แล้วฟีเจอร์นี้ก็ดีนะอะไรที่เช็คความฮอตใช่ไหมใช่ไหมครับ
อืมอืม
ใช่ครับเช็คความฮอตฮะ
เคยได้ยินว่าแบบว่าหลายๆคนก็ไปคลับแล้วก็ต้องไปเช็คเรตติ้งกันนิดนึงใช่ไหม
อ่า
<laughs> เราก็สามารถเช็คกันผ่านไลน์ได้เลยคราวนี้
สุดยอด
ใช่ฮะอันนี้ก็สบายฮะเช็คกันผ่านไลน์
นะฮะ ดีครับคือเอาชีวิตจริงมาเล่นกันหมดเลยนะฮะ
<laughs>
โอเคนะครับเอานี้กลับมาถึงเรื่องการประกาศผลว่าติดบ้างดีกว่า ต้องบอกทีม Shon-ma ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับว่าการ รับสมัครในปีนี้มีคน submit นะครับ proposal มาถึง236 proposal เลยนะครับเยอะมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยก็คือเด็กในปีนี้มามากเป็นพิเศษทีม
อืม
student เนี่ยมามากเป็นพิเศษเลยนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าการที่เราได้ประกาศผลว่าทีม Shon-ma เนี่ยติด1ใน8ทีมสุดท้ายเนี่ย พอทราบข่าวแล้วว่าเราติด1ใน8เนี่ยเตรียมตัวยังไงแบ่งงานกันยังไงตั้งแต่ประกาศออกไปเลยฮะ
ครับก็เราเริ่มแบ่งงานกันตั้งแต่วันแรกที่รู้ผลเลยครับก็จะแบ่งเป็นคิมกับภูอะครับก็ทำเรื่อง Business กับ Marketing ครับส่วนเติ้ลก็ออกแบบ สไลด์แล้วก็ทำ UI ครับ ตั้มทำ Front End ครับส่วนผมทำเรื่อง Database แล้วก็ตัว Chatbot แล้วก็ แบบ ดูแลเรื่อง Beacon ครับ
ก็คือประกาศปุ๊บก็ลุยเลยทันทีว่างั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเริ่มทำตั้งแต่วันแรกเลย
อ
หรือว่าจืริงๆแล้วมีแบบว่าเผื่อใจว่าทำไว้ก่อนประกาศไหมเราเข้าแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ม <laughs>
หรือว่าตอนแรกก็ยังแบบไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น
เออไม่ได้มีแบบเตรียมตัวเรื่องหน้าเลยครับมีแค่แบบว่ามีผมที่แบบลองสร้างแชทบอทลองสร้าง Account Line OA ขึ้นมาเฉยๆครับ
อื
อ๋อซ้อมมือซ้อมมือ
ม
ใช่ไหมฮะซ้อมมือไปก่อน
ใช่ครับ
ครับ
ได้ครับดีฮะก็คือทีมนี้เคล็ดลับก็ตั้งแต่ประกาศผลนี่ก็เตรียมตัวเลย
เอ๊ะ
นะฮะแบ่งหน้าที่กันเลย
ครับ เฮ้ยพี่ตีผมมีคำถามนิดนึง
ตั้งแต่แรก
อยากถามเติ้ลว่าแบบ
ครับผม
เออเขาเรียกว่าอะไรเล่น LINE API มาก่อนหน้านี้ไหมหรือว่าแบบเพิ่งมาเริ่มจับในงานนี้เลย
เออผมเคยก็เคยครับเคยทำแบบเป็น Line Chatbot มาก่อนครับแต่เป็นแบบโปรเจกต์ที่ผมแบบลองทำเองเฉยๆครับ
อ๋อ ครับอ๋อก็คือเล่นเล่นมาก่อนบ้างแล้วก็พอดี
อืม
พวกกำลังหาทีมแล้วก็ลงตัวมาเจอเราพอดีประมาณนั้น
ใช่
โอเคครับ
ดีครับก็คือ
แล้วน้องๆคนอื่นในทีมล่ะคะมีใคร
เออ
สมาชิกมีใครแบบคุ้นเคยกับ LINE API อยู่แล้วไหมหรือว่ามาเริ่มใหม่กับการแข่งขันครั้งนี้เลย
ถ้าเป็นคนอื่นไม่ได้มีประสบการณ์
โอ้โห
โอ้โห
การใช้ LINE API เลยครับ
สุดยอด
ยอดเลยว่ะคือ build from scratch ซะส่วนใหญ่เลยทีเดียวว่าอย่างนั้นนะฮะ
แล้วใช้เวลาเรียนรู้นานไหมคะกว่าจะแบบจากไม่เคยใช้
โอเค อ่ะ
LINE API เลยแล้วมาแข่งจนได้ที่หนึ่งเนี่ยเราเรียนรู้ศึกษานานไหม
อืม อืม
อ๋อผมว่าคือ ก็มันไม่นานมากนะครับก็คือไลน์มันมีพวก document อะไรพวกนี้ให้อ่านครับแล้วผมคิดว่ามันพอทำความเข้าใจได้ง่ายอยู่
อ๋อโอเคก็คือศึกษาจาก doc
นะแสดงว่า doc ดีนะฮะ
อ่าโอเคตบมือ
<laughs>
จริงๆต้องบอกว่า Medium เราดีด้วย
เออ
นะฮะ
อ๋อใช่ครับมีเห็นอ่าน Medium อยู่นะครับตอนทำระหว่างทำ
โอ้สบายใจแล้วจุดนี้นะฮะมาพอดแคสต์วันนี้ผมสบายใจกลับบ้านแล้ว
<laughs>
อ่ะถัดไปเลยดีกว่านะครับ สิทธิพิเศษหนึ่งสำหรับผู้ที่ได้เข้ารอบนะครับ8ทีมสุดท้ายก็คือว่าเราจะได้มีโอกาสไปเจอกับ mentor นะครับตัวเป็นๆทั้งจาก LINE เองนะครับ
อื ม
LINE API Expert LINE Certified Coach for API นะครับมาจากทีม Google ก็มีทีม Microsoft ก็มีนะครับคำถามผมคือว่าตอนที่เข้าไป mentor เนี่ย สำหรับทีมเราแล้วเนี่ย mentor ช่วยอะไรเราได้บ้างได้เยอะไหมเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมฮะช่วงที่ไปพบ mentor ฮะ
ครับก็ทีม mentor เนี่ยช่วยเราได้เยอะมากๆครับอย่างหนึ่งใน mentor เนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านกินดื่มครับเขาก็ให้
เฮ้ย
insight ของร้านกินดื่มเนี่ย ที่สำคัญสำคัญมาหลายอย่างนะครับทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นหรือ mentor อีกคนที่เสนอ feature ที่พวกผมเนี่ยก็ไม่เคยคิดมาก่อนครับเช่น feature การสั่งเครื่องดื่มให้โต๊ะที่เราต้องการนะครับหรือว่าจะเป็น feature การแจ้งเตือนบนไลน์เมื่อมีคนมาขอจับคู่กับเราครับ โดยรวมแล้วคือแบบ
อืม
mentor เนี่ยทำให้แอปเราน่าสนใจขึ้นมากเลยครับ
อื
อืม
ม
สุดยอด
รู้เลยว่าใครนะ
เจ้าของร้าน
ถ้าฟังอยู่ก็น่าจะรู้เลยว่าใครเหมือนกัน
<laughs> โอเค
โอเคแต่ว่าหลังจากคอมเมนต์นั้นน้องๆก็ต้องรีบทำภายใน1 วันถูกไหมคะเพื่อที่จะเอามา
เออ จริง
present ในวันถัดไป ก็ค่อนข้างสั้นเลยทีเดียวไทม์ไลน์สั้นมาก เราบริหารจัดการยังไงคะแบบเราทำกันทันได้ยังไงในเวลา
เออจริงมันตึงมากนะจริง
จากคอมเมนต์1วัน
ทำทันได้ไงครับ
ก็วันนั้นก็ค่อยๆทำครับก็วันนั้นก็คือหลังจาก mentor บอกว่าควรปรับปรุงพวก noti เพิ่มอะไรแล้วก็แบ่งงานกันวันนั้นเลยแล้วก็แก้กันคืนนั้นเลยครับ
โอ
อื้ ม
สุดยอด
โรงงานนรกเปิดคืนนั้นเลยพอดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ต้องบอก
อ๋อไม่ต้องนอนครับพี่
ต้องบอกว่าน้องๆเทพด้วยนะพี่ติอาจจะแบบ แป๊บเดียวคือเสกได้เลยไง
ครับผม
มาปุ๊บก็เสกได้เลย
อ่าสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
นะต่อจาก เรื่องความ challenge แล้วที่ต้องรับคอมเมนต์จากกรรมการภายใน1วันก็ต้องปรับคอมเมนต์ให้ปรับตามคอมเมนต์ให้ solution มันกลมกล่อมมากขึ้น
อืม
แล้วระหว่างการทำงานด้วยกันนะคะตั้งแต่เราประกาศผลมาว่าเราจะเข้ารอบเนี่ยมีวันเวลาประมาณ2อาทิตย์เนาะระหว่างทางมีอุปสรรคอะไรในการทำงานร่วมกันบ้างไหมคะแล้วแบบสามารถผ่านมาได้ยังไงหรือว่าการ present ที่ present บนเวทีเนี่ยอย่างราบรื่นที่เราเห็นกันเนี่ยอ๋อแต่ต้องบอกก่อนว่าทีมนี้ present สนุกมาก
อืม
ใน category ของ student จริงๆแล้วมี accident เบื้องหลังอะไรไหมที่ซ่อนอยู่เราสามารถแก้ไขแล้วผ่านมายังไงกันได้บ้างคะ
อ่าจริงๆอะครับคืออุปสรรคหลังจากที่ได้รับว่าผ่านเข้ารอบอะครับก็คืออย่างแรกคือยังมีอย่างเดียวด้วยครับก็คือเวลาเพราะว่าแต่ละคนนะครับก็เรียนกันแบบคนละสาขาคนละคณะกันด้วยครับทำให้แบบเวลาว่างมันก็จะไม่ค่อยตรงกัน
อืม
มีแบบคือนอกทั้งวิศวะครับกับวิศวะก็มีทั้งสองสาขามีบัญชีอีกแล้วแบบตารางเรียนก็ชนแถมแต่ละคนก็แบบมีกิจกรรมในมหาลัยอยู่แล้วอะครับก็เลยแบบ ต้องแบบวางแผนดีๆเรื่องเวลาครับ ใช่แล้วก็ช่วงที่ทำการแฮกอะครับเป็นช่วงที่แบบใกล้
อืม
midterm แล้วด้วยก็เราก็ต้องแบบมีอ่านหนังสือบ้างไปด้วยครับ
โอ้โห
ใช่
โห
สู้ชีวิตมาก
แบ่งเวลาขั้นสุด
เออ
จริง
อืม แล้วก็ช่วง present นะครับตอนที่ได้รับ feedback จาก mentor แล้วครับก็
ค่ะ
ทำให้แบบเราได้รู้อีกทีว่าแบบเออจริงๆแล้วอ่ะเราควรจะมุ่งไปทางไหนแบบไม่ให้แบบขาดขาดเกินเกินนะครับไปให้สุดไปเลยครับ
อ่า
ใช่แล้วก็ ช่วงที่มีการ ให้ลองทดลองออกไป present นะครับช่วงวันที่2อะครับทำให้แบบเรารู้ได้ว่าแบบเออจริงๆแล้วหน้าเวทีเป็นยังไงแล้วก็
อืม
เออเราควรจะต้องปรับอะไรหรือเปล่าแบบเวลาเราทันไหมเพราะว่าเราก็ต้องซ้อมมาก่อนด้วยครับแล้วก็ดูหน้างานอีกทีหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ครับ
ข้อต่อไปนะครับอยากจะถามเกี่ยวกับสิ่งที่ทีม Shon-ma ได้เรียนรู้ระหว่างการแข่งขันจากงานแบบตั้งแต่ รวมทีมเลยแหละรวมทีมแล้วก็แบบส่ง proposal รู้ผลเข้ามาแข่งวันที่1 present วันที่2เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมีอะไรบ้างที่เราได้เรียนรู้จากงานนี้เชิญครับ
ผมคิดว่าหลักๆที่ได้เรียนรู้ก็คือแบบเราได้แบบทำงานร่วมกันเป็นทีมมากกว่าเพราะว่ามีทั้งเพื่อนที่มาจากบัญชีด้วยครับแล้วก็วิศวะ แล้วก็แบบ ในการทำงานหนึ่งชิ้นเนี่ยมันต้องมีทั้งแบบทั้งดีไซน์ฝ่ายดีไซน์ฝ่าย business แล้วก็ฝ่าย engineer ครับซึ่งแบบ
อืม
เราได้เข้าใจมากขึ้นว่าอีกฝ่ายเขาต้อง คิดอะไรแล้วทำอะไรครับเพราะว่าเราจะได้ทำงานด้วยกันได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ได้เรียนก็คือเราได้เรียนรู้การแบบจัดลำดับความสำคัญนะครับแบบ
อืม
เรา
อืม
เพราะว่ามันมีเวลาจำกัดใช่ไหมครับทำให้เราต้อง เปรียบเทียบกันก่อนว่า feature ไหนแบบเราควรที่จะใส่เข้าไป feature ไหนเราไม่ควรใส่เข้าไปครับ
อืม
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 จริง
priority
ใช่ครับ priority แล้วก็ ฝั่งถ้าสมมติเป็นฝั่ง tech นะผมก็ได้แบบเรียนรู้พวก LINE API อยู่นะครับว่า ความจริงถ้าเรามาแบบสร้างแอปพลิเคชันบนโดยใช้ LINE เป็น base นะครับมันอาจจะง่ายกว่าการไปแบบ สร้างแอปพลิเคชันเองตรงๆนะครับ
อืม
อืม
ตอบดีครับตอบดีข้อนี้ <laughs>
ครับ
ก็คือ อย่างที่น้องๆบอกนะแบบแค่ ไม่ถึง1วันเนาะจากได้ comment feature มาสมมุติว่าไป dev แล้วต้องไป dev ทั้ง iOS Android อย่างเงี้ยขึ้นโอ้โหปวดหัวนะอันนี้ก็คือแบบ ใช้ LINE API นี่จบภายในครึ่งวันออกมาเป็น feature ได้พี่ติ นี่
สุดยอดครับ
อ๋อครับ
จุดเด่นเลย
คิดว่า ทีมมีจุดเด่นเรื่องไหนเป็นพิเศษที่สุดหลังจากที่เราได้รับรางวัลมาแล้วลองวิเคราะห์ตัวเองว่าแบบเอ๊ะทำไมเราถึงชนะนะอะไรที่ทำให้ชนะใจกรรมการ ทีมคิดมีความเห็นว่ายังไงกันบ้างคะ
อ๋อโอเคครับในจุดเด่นด้านไหนที่เป็นพิเศษใช่ไหมฮะก็ผมคิดว่าตั้งแต่เริ่มอะครับก็ทีมเราเป็นการรวมตัวที่ลงตัวดีครับก็แบบมีฝั่ง dev แล้วก็ UX UI แล้วก็มีฝั่ง Business ก็เลยแบบว่าผมเลยคิดว่าทีมเรา
อืม
balance อะไรที่ดีใช่แล้วก็ด้วยเรื่องการแบ่งเวลาด้วยช่วงนั้นด้วยทำให้แบบว่างานมันไปได้อย่างราบรื่นนะฮะแล้วก็ จุดเด่นที่เข้าไปเลยนี่ก็คือแบบว่า ผมคิดว่าตรง Mentoring Session เนี่ยคือช่วยกันมากๆคือแบบว่าคือพี่เขาแนะนำมาเยอะมากแล้วเราก็ได้เก็บกลับไปใช้เยอะมากว่าแบบว่าเราควรดึงจุดเด่นตรงไหนออกมาจนทำให้เราเห็นได้ว่าไอเดียที่เราได้มาครับมันเป็นแบบว่า มันสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแล้วก็สามารถเอาไปสร้าง business ได้อีกเยอะใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยผมคิดว่าก็คือตัว
อืม
beacon นะครับใช่เพราะว่าเราใช้ beacon ได้อย่างคุ้มค่ามากเพราะว่าใช้ถึง ตัวทั้งหมดเลยที่เขามีมาให้ครับผมเลยคิดว่านี่เป็นจุดเด่นของทางทีมเราครับ ที่ทำไปได้ใช่
อืม เออพูดถึง
น้องๆวิเคราะห์ตัวเองได้ดี
ตัว beacon ครับสามสัญญาณก็คือใช้ครบเลยเนาะ อยากรู้ว่าแบบแต่ละสัญญาณเอาไว้ใช้ จังหวะไหนบ้างอะแบบ user journey มันใช้ตอนไหนบ้าง เราแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับก็ สัญญาณกับ enter สัญญาณ enter แล้วก็ stay อะครับจะใช้
ครับ
เพื่อตรวจจับว่า user เนี่ยยังอยู่ในบริเวณของ beacon หรือเปล่าครับ
อืมอืม
ส่วนสัญญาณ beacon เนี่ย ใช้เพื่อแบบ อาจจะส่ง โปรโมทร้านค้าที่แบบมี beacon ของเราอะครับ
อ๋อให้คน add ใช่ไหม banner ใช่ไหม
ว่าแบบ
อ๋อ
อืม
แบนเนอร์
ใช่
อ่าโอเค
เป็นการแบบโปรโมทตัวแอปของเราไปด้วยครับ
อ่าเข้าใจเข้าใจเพราะว่าอาจจะไม่ได้ทุกคนที่ add OA ของร้านนะวันณ day one อะไรเงี้ยเขาอาจจะเพิ่งมาใหม่เนาะก็เขาก็จะเห็น banner แล้ว add แล้วก็ค่อยเริ่มเข้า journey enter กับ stay นะโอเคสุดยอดมาก ได้ครับ ความรู้สึกบ้างคำถามนางงามนะครับผมความรู้สึกตอนที่ ได้รับรางวัลนี้เป็นยังไงบ้าง เงินแสนมาแล้วโว้ยอะไรเงี้ย
อ๋อความรู้สึก <laughs> เงินมาแล้ว ก็ตอนรับรางวัลก็จริงๆก็ตกใจครับตอนแรกคิดว่าอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะแบบว่าแบบเราก็แบบว่าเราก็เห็นทีมอื่นแล้วก็แบบอุ้ยน่ากลัวเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ แต่แบบตอนได้นี่ก็ตกใจเพราะว่าจริงๆคนในทีมก็แข่งกันมาเยอะครับแล้วก็แบบว่าเพิ่งมาชนะเวทีนี้เวทีแรกด้วยก็เลยแบบว่า
อืม
ดีใจกันมากๆเลยครับแบบ <laughs> ก็ตกใจไม่หายตอนไปรับรางวัลยังน่าตกใจอยู่เลยเฮ้ยได้จริงเหรอไม่ได้ฝันไปอะไรเงี้ยหรออะไรเงี้ยครับ
คือไม่ได้คาดหวังใช่ไหม
ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นนะครับแบบก็รู้สึกว่าเราอาจจะแบบเรามี
อ๋อครับ
potential มีแต่ว่าแบบว่าเห็นทีมอื่นเราด้วยอะไรด้วยก็แบบว่าเราก็แบบ
ครับ
ลดความคาดหวังลงมาหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยครับก็ตกใจครับ
อ๋อถ้าไม่ได้คาดหวังสมมติ เราไม่ได้คาดหวังนะเราอาจจะสักที่สามเงี้ยแล้วที่สามที่สองมันไปแล้วเราก็ เริ่มใจแป้วแล้วไหมหรือยังไง
ก็จริงๆก็เริ่มใจแป้วครับนิดนึงก็แบบว่าเฮ้ยที่สามไปแล้วชิบหายแล้วที่สองอ่ะไปแล้วก็เหลือที่หนึ่งก็แบบว่ากลัวๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอประกาศมาก็โล่งเลยครับ
อ่า สุดยอด <laughs>
ก็เก่งแล้วสมมงนะคะก็แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
เท่าที่ฟังแล้วจับใจความได้เมื่อตะกี้นี่มันมีอะไรที่เป็นสิ่งที่น่าประทับใจอยู่นะทีมนี้ไปแข่งมาหลายครั้งแล้ว
ครับ อืมอืม
นะครับแต่ว่า ไม่เคยได้รับรางวัลเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าประทับใจคือ เขาเป็นกลุ่มคนที่ไม่เคยยอมแพ้
จริง
กับการแข่งขันเวทีที่ผ่านมานะฮะสักวันมันต้องเป็นวันของเราถูกไหมฮะ
โอ้ย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้แหละเป็นวันของพวกคุณ
สักวันครับ อ่า
สุดยอดสุดยอด
<laughs> สุดยอดมากครับ ฮะอ่ะมาช่วงท้ายเลยนะครับอยากจะให้ทีม Shon-ma นะครับฝากอะไรถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคนที่กำลังศึกษาอยู่นะครับเป็นสามารถที่จะเข้ามาแข่งในหมวดหมู่ที่เป็นนักเรียน student ได้เนี่ยนะครับอยากจะแนะนำอะไรพวกเขานะครับกับคนที่อยากจะมาแข่งปีหน้านะครับว่าเขาควรเตรียมตัวอะไรยังไงอ่ะเชิญเลยครับ Shon-ma ฮะ
ครับก็ ผมคิดว่า คนพยายามเลือกไอเดียที่แปลกใหม่ครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ลองศึกษา LINE API ไปด้วยครับเพื่อเช็คให้แน่ใจว่าไอเดียของเราเนี่ยมันเอามา implement ได้จริง ครับแล้วก็ผมอยากแนะนำฟีเจอร์ของ LINE API ครับที่แนะนำให้ใช้ในงานแข่งนี้ครับมีอยู่ 3 อย่างก็คือ Flex Message ครับแล้วก็ Rich Menu แล้วก็ LIFF ครับเพราะว่า 3 อย่างนี้เนี่ยมันจะเพิ่มความสวยงามความน่าใช้งานแล้วก็มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะเลยครับ
อืม
อืม
สำหรับ part กับ business นะครับ จริงๆแล้วก็อยากจะให้แบบคนที่คิดคนที่อยู่ฝ่ายด้านเนี้ยเขาก็ทำสมองโล่งๆให้มีแบบสมองแล่นๆนะครับลองคิดไอเดียออกมาเยอะๆแล้วก็ลองไปปรึกษาทีม dev ดูว่ามันเป็นไปได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ดูอีกทีว่าแบบเออสิ่งที่เราคิดมาเนี่ยครับมันสามารถสร้างรายได้ออกมาได้หรือเปล่าด้วย
อืม
ไม่ใช่แบบเราทำการกุศลอย่างเดียวหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืมอืม
อืมจริงจริง
ครับก็ดีไซน์ก็ อยากจะแบบว่าให้ลองแบบว่าให้ลองดูพวก user flow แล้วก็แบบพวก journey ให้มันแบบว่าให้มัน flow flow อะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่า แบบเวลามันอาจจะจำกัดแล้วแบบว่าเราอาจจะแบบ ว่าอาจจะลงรายละเอียดไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าแบบอยากให้แบบดูแลแบบว่าภาพรวมพวก journey พวก flow ให้มันแบบว่าให้มันไหลลื่นให้มันแบบว่า
อืม
user ใช้แล้วแบบว่ามันรู้สึกไม่ติดขัดอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ ก็
อืม
จะประมาณนี้ครับ
แต่ทีมนี้มี
ครับ
UX UI ที่สวยอยู่นะพี่ใช่ไหม
ให้ใช้งานง่าย
แบบ
สวยอยู่สวยอยู่
เออเขาออกแบบได้ดีนะถึงแม้แบบเป็นผู้ชายล้วนแล้วก็แบบวิศวะบัญชีอย่างเงี้ยมันดู ไม่ได้มีสถาปัตย์อะไรเงี้ยแต่ก็คือทำสวยอ่ะเออผมคิดว่าทำสวย แล้วมันเขาเรียกว่าดีไซน์ธีมแบบไปด้วยกันหมดอะไรเงี้ยถือว่า มี sense ของการดีไซน์ที่ดีเลยอะอืม
ก็สำหรับใครที่อยากมาแข่งนะครับก็อย่าปล่อยโอกาสนี้พลาดไปครับก็แบบว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่แบบเราจะได้รวมทีมกันแล้วก็แบบว่าทำงานกันเป็นทีมครับมันฝึกการทำงานเป็นทีมมากๆแล้วก็มันต้องแบ่งเวลาให้ดีด้วยครับเพราะว่าในทุกๆอย่างก็คือแบบมีเวลากดดันมาโดยตลอดก็แบบว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ
อืม
อ๋อผมคิดว่าแบบช่วงก่อนมันแข่งครับก็อาจจะต้องเตรียมตัวแบบนอนให้พอไปก่อนด้วยครับ เผื่อว่ามันมีเคสฉุกเฉินแบบนี้ครับ
<laughs>
เดี๋ยวมันเบลอนะ
อ่ะก็ต้องใจพร้อมกายพร้อมนิดนึงนะคะ
อืม
กับการแข่ง LINE HACK
ถ้านอนน้อยนะฮะแล้วเบลอนะเดี๋ยวนี้สมัยนี้ยุคนี้นะฮะตัวช่วยมีเยอะ นะครับผม
อะไรดีพี่
เช่น
อะไรดีพี่
โอ้ก็ เยอะแยะเยอะแยะนะหาซื้อไม่
<laughs>
โอเค
ยากเลย
เขียวใบเขียวใบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อ่า โอเคน่าจะครบถ้วนเนาะประมาณนี้นะครับก็
ครับ
โดยรวมแล้วก็โอ้โหถือว่าเป็นทีมที่แบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรรวมอเวนเจอร์เนาะมาจากหลายคณะเออแล้วก็เป็น
อืม
ไม่ได้รู้จักกันแต่แรกด้วยแบบเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ยลากๆมารวมกันแล้วก็แบบโอ้ Avenger assemble มาปุ๊บแล้วก็รวมร่างเทพเลยนะครับสามารถพัฒนา solution ได้ก็ผมว่ากลมกล่อมนะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร สมควรกับการเป็นผู้ชนะของ Student ในปีนี้มากๆนะ
อ่า
ใช่
ครับผมก็วันนี้ขอบคุณทีม Shon-ma! มากๆครับผมที่ ให้เวลามาคุยกับพอดแคสต์เรานะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็ EP นี้ประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยจะไปสัมภาษณ์อะไรยังไงต่อหรือจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ Developer เกี่ยวกับ Line API ยังไงนี้รอติดตามที่ LINE Developer Podcast ได้นะครับผมงั้นวันนี้เรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ